กิจกรรม การท่องเที่ยวเพื่อสิ่งแวดล้อม eco Tourism ณ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ จังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้นะครับ
อันแรกเราไปปกป้องผืนทะเล โดยการเก็บขยะที่จังหวัดตราดที่เกาะช้าง อันที่สองเราปสองเราไปปลูกปลูกป่าที่อำเภอประแสที่จังหวัดระยองมาแล้ว สุดท้ายเราก็มาปกป้องผืนป่า
ทุกครั้งที่มีการลุกลามของไฟป่านะครับ ก็จะมีสัตว์ที่หนีไม่ทันเนี่ยตายเยอะมากเลยนะครับ
สวัสดีครับผม ก็ได้มารักษาด้วยแล้วก็ได้มาเหมือนทำกิจกรรมดีๆเอ่อวางแนวป้องกันไฟป่าด้วยนะครับ หลังจากที่ออกจากถ้ำมานะฮะที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะก็อันนี้มาอยู่บนเส้นทางอุทยานนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางยาวประมาณสามร้อยเมตร สิ่งที่เราทำกันตอนนี้ก็คือเอาไม้กวาดเนี่ยกวาดพวกเศษใบไม้แห้งให้มันอยู่ข้างทางเพราะเหมือนเวลาแบบไฟมาด้านจากด้านซ้ายใช่ไหมถ้ามันมีหญ้าแบบแห้ง ติดกันหมดเลยเนี่ยก็คือไฟมันจะลุกไปได้ แต่ถ้าเราทำเหมือนแบบแบ่งตรงกลางไว้เกี่ยวไว้สองฝั่งเนี้ยไฟมันก็จะสิ้นสุดแค่ตรงนี้ก็ป้องกันไม่ให้ลุกลามไปอีกฝั่งหนึ่ง
เป็นการสร้างเครือข่ายนะครับ ในการอนุรักษ์ในการท่องเที่ยวของเราในอนาคตนะครับ
วันนี้นะฮะสิ่งที่เราได้ไปทำกันมานะครับ อย่างแรกคือเราไปมุดถ้ำครับเพื่อติดป้าย ให้ความรู้แล้วก็คอยบอกทางสร้างความระมัดระวังให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้ว
ครับ
กิจกรรมที่สองก็คือตรงนี้เรามาทำอะไรฮะ
อ่ะฮะ เอ่อตอนนี้เรามากวาด เปิดทางฮะ
อืมอืม
ถามทาง
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ไม่คือกวาดเพื่อให้ใบไม้แห้งที่อยู่ตามทางเดินเนี่ย
อ่า
แยกออกจากกันเพื่อถ้าสมมติไฟป่ามันเกิดนะครับ
ใช่ครับ
จะได้ไม่ลามไปต่อทอดยาวๆอะไรพวกนี้
หรือว่าเรียกว่าเป็นการสร้างแผงกั้นไฟป่านั่นเองครับเพื่อไม่ให้ไฟป่าลามครับ
ครับผม